สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่อง นิวตันของป๊าป๊ามามา
วันนี้เรามาทำอะไรกัน เราอยู่ที่ไหน เราอยู่ที่ไหน
เดอะมอลล์บางแค
วันนี้เราอยู่เดอะมอลล์บางแค นิวตันกินอะไรวันนี้กินอะไรครับ
วันนี้กิ
ม้า
นอะไรราเมง
ราเมง วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านราเมงที่เมนู 95 บาททุกเมนู
ฮะ
มัน 95 บาททุกเมนูเลยนะ เมื่อกี้ที่เราสั่งอะ
จริงเหรอ
ใช่ก็คือเราจะสั่งอะไรมันก็ 95 บาท หนูไม่ได้ดูเหรอเขาเขียนตัวเบลอเลยนะ เขียนตัวเบลออะไรตรงเมนูอะหนูไม่ได้ดูเหรอ
ไม่รู้
เดี๋ยวเดินกลับไปดูนะ ตอนกินเสร็จอะโอเคปะเอาปะ
โอเค
อาหารจะมาหรือยังนะหิวเหลือเกินหิวไหม หิวปะ
หิว
ตอนนี้มาท้องร้องเลยตั้งเทโค้กให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ เทโค้กให้หน่อย
ช้า
เทโค้กให้หน่อย
เปิดดังจัง แป๊บนึงนะ
เอาเลย กินน้ำโค้ก
ผมมองไม่เห็น
ระวังลูกอย่าไปเท้าเขาสิอย่าไปเท้า เทโค้กรออาหารทุกคน รออาหารมาเลยหิวมากเลยตอนเนี้ย มาม่าได้เอาหูฟังมาปะนะ โอเคเดี๋ยวถ่ายตอนอาหารมาอีกทีหนึ่งเนาะอาหารที่เราสั่งมาแล้วทุกคนมาม่าสั่งเป็นทาโก้แล้วก็บะหมี่นะแล้วก็ของตั้นเป็นอันนี้
มาแล้ว
ต้นตำรับ
ต้นตำดับ
ของป๊าป๊าน่ากินจังเลยหมูทอด เป็นหมูทงคัตสึไปเดี๋ยวเราจะมาจวดกันทุกคนเรามาจวดกัน
ถุงครับ
ตั้น
เสียบจริงเหรอ ไหนขอลองมั่ง
ตั้นครับ อย่าไปเท้าของเขานะลูก
มา ป้าป๊ายังกดเลย
เราพร้อมกินแล้วตอนนี้หิวมาก
ป้าป๊ากดอย่างนั้น
หิวแบบหิวมาก
เราขอพริกหน่อย
เดี๋ยวเรามาจะลองชิมน้ำซุป ตั้นลองชิมน้ำซุปเร็ว
หนูเดี๋ยวหนูขอชิมน้ำพริก
อร่อยมาก
เดี๋ยวหนูค่อยปรุง
มาไม่ปรุงแล้วกันมารู้สึกว่ามันอร่อยแล้วอะ อร่อยไหม
มันยังไม่เสียบ
โอเคเราขอตัวไปทานข้าวก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาถ่ายกันอีกทีเนาะบ๊ายบาย
หนูชอบ
ตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนแล้วนะทุกคน ตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนแล้วน้องมาเล่นตกปลาทุกคนนี่นะ เดี๋ยวดูว่าน้องตกได้ตัวใหญ่แค่ไหน ลองดูลองดู
โอ้ ย
รอดูเลย
เหรียญไปหมดแล้วหนูกดไป6 เหรียญแล้วน่ะ
เอ้าจริงเหรอ
โอ้ หมดแล้ววะ
ยังไม่เข้าเลย
สวัสดีทุกคนนี่นะดู
เหรียญไป6,200
น้อง
กดไป6 เหรียญแล้ว
แตะไป6 เหรียญเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นก็เล่นให้หมดไง ตั้งแต่ต้อง6 เหรียญนะทุกคน
แล้วหมดป่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเติมใหม่ได้
ฮะ ทำไมเหลือ4 เหรียญอ่ะ ทำไมเหลือ4 เหรียญอ่ะ
ก็เติมมา10 เหรียญใช้ไป6 เหรียญ
เราก็จะเล่นได้อีก4 เครื่องเหรอ
นี่ น้อง
แต่เครื่องมา
น้องรอก่อน
แล้วแต่อย่างนี้ดิ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เอากดสิ
กดเลยเย้ไปเลย
ป๊า
ดูน้องตกปลา
ไม่เล่นอ่ะ
นิวตันพูดได้นะนิวตันมาอยู่กับน้องนิวตัน
โอ้ยได้แต่ปลา
ตันพูดเลย ป๊าป๊ากับน้องแข่งกันตกปลา โอ้ยป๊าป๊า go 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 เอ้าเฮ้ยตั้นตกได้กุ้งทองอ่ะ ได้กุ้งทองอ่ะ โอ้มีถุงอะไรขึ้นมาเนี่ยกระป๋อง กระป๋องกระป๋องกระป๋อง ไปไปไป ตกปลา
ได้แต่ปลาหมออะไรก็ไม่รู้
โอ้ยมีปูทองโอ้ยตั้นตกปลาได้โคตรเก่งเลย ตั้นชอบเล่นมากเกมตกปลาทุกคนนี่โอ้ยปลาตัวเบลอเลยเก่งมากเก่งเลยโอ้ยสุดยอดเก่งมากๆเลย
เฮ้ยได้ตัวอะไรได้ตัวอะไร ตัวอะไร
ไหนดูซิไหลออกมาเยอะป่ะโอ่งตั้นไหลออกมาเยอะๆเลย
หายหมดแล้วหนูหมดที่หลัง
ก็หนูเติมไป6 เหรียญแล้วหมดอ่ะ
โอ้
หนูจะเล่นอันนี้รัวๆไงหนูก็เลยกด
โอ้ยได้ปูได้ปูได้กุ้งมังกรตั้นกุ้งมังกร กุ้งมังกรโอ้โหสุดยอด
หนูไม่เล่นอันอื่นแล้วเดี๋ยวหนูเล่นอันนี้อันเดียวเลย อีก 25 วิ
สุดยอดมากๆเลย
โอ้ เพชรทอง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 ในตัวอะไร
หมดแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะตัวอะไรตัวอะไร
ป๊า ป๊าหมดแล้วเหลือแต่ของตั้น
ตัวอะไร
ปลาไหลไฟฟ้าไม่ไหว
อะไรไฟฟ้า โอ้
เฮ้ยได้ปลาอะไรอ่ะ
โหปลาโลมา
ปลาโลมาตั้นบอกปลาโลมาปลาโลมามีลายด้วยเหรอตั้น ตั้นยังไม่หมดของตั้นยังไม่หมด
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวพับก่อน
บัตรหนูอยู่ไหนอย่าลืมบัตรเอง
นี่บัตรเลยนี่
ไปให้ป้าถือให้ลูกหน่อยครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไป
เล่นอะไรดีอ่ะ
หนูจะไปเล่นอะไรอีกอ่ะ
หนูอยากเติมอ่ะมันมีน้อยอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหมดแล้วค่อยเติมเดี๋ยวหมดแล้วค่อยเติม
ฮะ
เช็คเหรียญก่อนเช็คเหรียญ ดูเหรียญเหลือเท่าไหร่เหรียญอ่ะ
เหลือ90เหลือเปล่า
เหลือเท่าไหร่
เหลือ 50
ก็เหลือ 50โอเคเมื่อกี้กดไป5เลยเหรอ
ตั้นมันแตะรัว
โอเคไม่เป็นไรไปเลย
ก็มันไม่ได้ยินเสียงอ่ะ
บัตรช้าไปอ่ะ
แลกกันแลกบัตรกันแลกบัตร
ใช้บัตร
โอเคป๊าป๊าน่ารักป๊าป๊าแลกบัตรกับน้องโอเคไปเลย น้องกด
ไอ้ตู่ที่ร้านแตะแล้วดูก่อนลูกไม่ต้องรีบ
น้อง แตะรัวไปเลยเมื่อกี้เสียไป5 เหรียญ
แตะแล้วดูก่อน
ก็อยากเล่นนานๆอ่ะ
อันไหนคะ
นั่นแหละ
แล้วแต่เลยหนูอยากเล่นไหนหนูเล่นเลยลูก
เล่นไหนดี
เล่นอันไหนอ่ะ ดูว่าน้องจะเล่นอะไร หนูอยากเล่นอะไรครับ
แป๊บนึงนะ
มันให้สะดุด ป๊าป๊ามันเดินไปหาอะไรเล่นไม่รู้
หนูว่าเดี๋ยวหนูไป หนูหาเหรียญที่
บอลดีกว่าช่วยกันได้
ฮะ
อะไรอ่ะ
ไปโยนลูกบอลน่ะช่วยกันได้ไป
อายอนลูกบอลเหรอ เล่น
หนูว่าหนูจะเอาที่มันให้เหรียญเยอะๆอ่ะ
โอ้ย
ได้เป็นแบบลูกเนี่ยลูกบอลช่วยกันได้ไป
น้องไปแล้ว เดินแบบฉุบฉับฉุบฉับมากเลยมาม่าเดินตามน้องไม่ทันทุกคน น้องเดินแบบฉุบฉับฉุบฉับ ไปเขาเล่นอะไรกันอ่ะมันน่าเล่นอันนี้อะไรปะ เดี๋ยวอยากเล่นอยากเล่นอ่ะอยากเล่นอิมช่วยหน่อย ให้ป๊าช่วยน้องแต่ทีเดียวพอลูกแต่ทีเดียว แต่ทีเดียว
บ้าไหวเปล่า
ป๊าป๊าป๊า
บ้าไหวเปล่า
ไม่เอาไม่ไหวอ่ะมาแตะเลย
เอานี้เอานี้เออป้าแตะป้าแตะ
ป๊าป๊าแตะเลย
<laughs> โอเค ท่านฝากบัตรไว้ที่ม้า
ได้แล้วมั้งได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ไหนอ่ะ
อ่ะไปเอ้ยไป
ห
ไปโยนให้โดนโยนให้โดนไปเลยเอา
นูไม่แม่นเลยอ่ะ เฮ้ย
ออกมาช่วยกันโยนเดี๋ยวนะ
เอา
ช่วยโยนดิ
เอา
หนูไม่โดนกันทุกคนเลย
เออ เออเออ เออ เออ
โอ้
โอเคโอเค
ฟ้ารอดรู
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ฟ้ารอดรู
โยนโดนไหมเนี่ยอ้วน
ไม่โดนเลย
ไม่โดนเลยแล้วดูมันคาดิมันคาอยู่อย่างนั้นอ่ะ คาอยู่อย่างนั้น หมดแล้ว เราไม่ได้เลยเหรอ
ว้าว
มาแล้วมาแล้ว โอ้ยมาแล้ว
แค่นี้เหรอ
ไป ป๊าป๊าหมดแล้วดูเธอถือลูกบอลอยู่ มามาถือให้มา อ่ะ
มาหนึ่งมาหนึ่ง
เก็บมาเก็บให้ป๊าเก็บ
อย่าเพิ่ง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 
เอาใส่มานี่
หนูตกใจเลย ป๊าปะล่ะไหวปะล่ะป๊าป๊า
ไป
ไหว
เอาต่อต่อ
บา
ต่อ
บาได้ อาจจะไหวอันนี้ไหวอันนี้ไหว
โยนบาสต่อเลยครับ
หนูเห็นได้
นี่มันไม่ได้เลยหรอก
ไม่ได้ ไม่ได้
ทำไมอ่ะไม่เล่นเหรอ
แต่แบบ
มาแล้วมาแล้ว
อ้าว มันมา เอาหนูไม่เข้าหนูโยนไม่เข้าหรอก
ว้าว
เอาไปเอามาโยนพร้อมกันดิ
ว้าว
นี่ก็ไม่เข้า หนูไม่เข้าสักลูกเลย เดี๋ยว เกือบเข้ามากระเด็น What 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 What
เออช่วยกันช่วยกัน โอ้ยเก่งจังเลย
What
เก่งจังเลย
ไม่เข้าสักลูก
โอ
ว้าย้
เย่
ลูกเอ้ยเข้าหน้าหนูเลย
อ่ะเร็ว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  เร็ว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 
มาหายวัดกันเลย
เอามา อ่ะสองคนดูเนาะ อ่ะไป
ชุด
เฮ้ยลงเฉย
เข้าด้วย
เฮ้ยเกือบลง เก่งมาก เพลงมันไม่มีออกมาเหรอ
โอ้ดีมาก
อันนี้มันไม่มีสแตมป์อยู่แล้ว
อ๋อมันไม่มีสแตมป์
ไปหาตู้
ไปเล่นอะไรอีกอ่ะ
เอาสแตมป์
อันนี้เล่นอะไรอ่ะลูก อ่ะนี่บัตรหนูอยู่นี่
เออบัตรป้าหมดแล้ว
เออ
หาหมดแล้วเหรอ
ฮะ
มา มา
อันนี้เล่นอะไรอ่ะ
นี่เหรอ
เดี๋ยวดูนะให้ตั้นภาคเลยลูก
กดยังไงอ่ะ
กดยังไงอ่ะ
หนูไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยมันลงมาแล้วเนี่ย อ๋อเนี่ยมันยิงขึ้นมา
เดี๋ยวให้ป๊าป๊าภาคกับตั้น
นี่มาแล้วมาแล้ว
เป็นจากติดไมค์
ยิงไปทีละเม็ดเนี่ยของหนูจะยิงขึ้นฝั่งนู้น
ให้ป๊าภาค ตั้นพูดกับป๊าเลยถ้าป๊าถือกล้องให้
หนูไม่รู้จะเอา
ปึ๊บมาแล้ว
หนูไม่รู้จะพาอะไรดี
ปึ๊บ
ลูกบอลหนูมายัง
คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
อาป๊าปล่อยยังไงอ่ะ
นี่อ่ะป๊าลูกบอล
หนูปล่อยยังหนูปล่อยไปยัง
หนูปล่อยหมดแล้วมั้งถ้าหนูกดอย่างนั้นอ่ะ
หมดแล้วหรือเปล่า
เนี่ยปล่อยมาแล้วจะเป็นอย่างนี้ ให้ลงรูว่าเราจะได้อะไรหรอป๊าป๊า
มันได้ไหม
ถ้ามันดันมาเนี่ยมันก็จะดันมาอีกมันก็ได้
เครื่องหนูมันยังทำงานอยู่เลยนะ
ไหน
หนูต้องเติมเข้าไปอีกอ่ะ
ไหนลองแตะอีกสิค่อยๆกดสิลูก
ป๊าก็หมดแล้วเนี่ย
ไปเล่นอย่างอื่นไหม
นี่ป๊าได้มาเท่านี้
หนูไม่ได้เลยหนูไม่ได้เลย
ตั้งได้อะไรบ้าง
ได้เหรอ
แล้วหนูขออีกรอบนึง
หนูค่อยๆกดค่อยๆกด มัน120มัน20เลยนะ
เออกดทีละอันน่ะ
ค่อยๆกด
เนี่ยกดทางซ้ายไหนนะ
มาตั้นอยากเล่นค่อยๆกด
กดไปเลย เห็นนะหนูกดไปเห็นไหม ให้มันดันออกมา กดไป หาจังหวะกดดิ หรือจังหวะกดดิ
เออเก่งเก่งเฮ้ยมาแล้วมาแล้วอ้าว
มาแล้วมาแล้วเม็ดนึงไปไหนลงมาไหมไม่ลงเอ้ยมาอีกเม็ดนึง
เอา
ลงมาไหมเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาสองลูกเลย
เติมเม็ดก่อนเติม
ได้ปะ
ค่อยๆกดทีละเม็ด
ทำไมไม่ลงอ่ะ ไปดันหน่อยไปดันหน่อย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาเฟี้ยวเฮ้ยเฮ้ยเขาเฟี้ยวเลยสองลูกเลยต้านดูดิ
เออ ไปวิ่ง มันไปวิ่งเลยอะ
ดูครับจะได้อะไรไฟขึ้นมา3
เฮ้ ย
Good job
ดวงนะเฮ้ยเฮ้ยลูก
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
Big Bumper
เฮ้ย
ลูกใหญ่อะ
ไอ้บิ๊กมา
ลูก Big Bumper มาค่อยๆกด
ลูกใหญ่ไม่มา
ขอคันเลิกค่อยกดดิลูก
ค่อยๆกดค่อยๆกดมา
ตอนนี้หนูไปรีบอ่ะ
หนูไม่เรียนได้ไหม
เฮ้ยมาแล้ว
ฮึดเชอะฮึดเชอะ
เฮ้ยเฮ้ย
ดูมันดันมาลงมา
เอ้ยลงเติมลูก
ยังต่อชีวิตต่อชีวิต
เฮ้ย
จี้ชะตาชีวิตเอาโหมันดันออก
ตื่นเต้นว่ะ
มี
อ่ะ
ตกมาอยู่เฮ้ยโอ้โหตกมาเยอะอยู่
เฮ้ย ลูกใหญ่จะตกแล้วอ่ะ
มาก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
ไม่มาแล้ว
หมดแล้ว
ยูติหวัง ยูติง ใจว่าแค่นี้
อ่ะ
ป๊าป๊า
มาเช็คเงินก่อน
มาเช็คเงินก่อนแล้วเหลือเท่าไหร่
โอ้ ยูติหวังยูติหวัง
ป๊าเหลือศูนย์แล้ว
มาเหลือศูนย์
แล้วหนูอ่ะ
เหลือ 50ไปต่อเลยเหลือ 50 บาท
50 ไปกันต่อ
ไปต่อค่ะฟ้าขนาดเลย
ยูติหวังยูติหวัง ยูติหวัง
จะไหนต่อลูก
เล่นอะไรต่อดี มันคืออะไรอ่ะ เอาอันไหนดีอ่ะ
เอาไหนดีลูก วิ่งไม่รอบป๊าเลย
เออ50แฟงดี แฟงดี
ป๊ารอป๊าด้วย
เล่นถึงเรื่องเกิด
แต่นี้น้องนิวตันวิ่งเร็วแล้วนะครับตามไม่ทันแล้ว
ดีกว่าเจ้าชื่อ ยูติหวังเดี๋ยวติหวัง
ไปแล้วนิวตัน เอาไหนแล้วกันเนาะ
เอาอันนี้ น่าจะได้อยู่อันนี้ เอาอันนี้แล้วกันเอาเราอันนี้ก่อน
จะได้หรือเปล่าครับ งับ
โอเคเปลี่ยนเลย
ไม่เห็นครับ
โอเคมันดักนิดละ
จะได้หรือเปล่าครับ
อย่างน้อยต้องมีของติดไม้ติดมือไปหน่อยแหละ ก็ไม่ละ
อืม ติดไม้ติดมือ
เริ่มกวนแล้วนะเริ่มแล้ว ขอลองตู้ใหม่
อันนี้น่าจะได้นะป้าว่า
เหลือ 30เหลือ20ตอนนี้ ถุงเท้าจะได้หรือเปล่าถ้าถุงเท้าไม่ได้ก็ไม่มีอะไรได้แล้ว เพราะถุงเท้ามันเบาที่สุดละ อีฮู กวน กวนมันกวน นิดนึง ไปนิดนึง
นี่ตัวใกล้ๆหรือจะเทียบคน
หนูว่าไม่ได้ หนูว่าอันนี้เลยดีกว่า หนูเล็งแล้ว อาจจะได้ อาจจะไม่ได้นะ กวนนะอันนี้กวนนะ แค่รอบสุดท้ายหมดแล้วนี่หมดแล้ว รอบสุดท้ายหมดแล้ว
ได้หรือไม่ครับ
ไม่ได้เชื่อหนูดีไม่ได้
โหถ่ายอีก 6 ครั้งเองเนี่ยป้า ถ่ายอีก6 ครั้งเองอ่ะ
หกครั้งว่าอะไรทั้ง300กว่า
ไป อ่ะ
หมดยังลูก
หมดแล้วเหรออ่ะเดี๋ยวเอามาถือก่อน
นึกถึงว่า
เดี๋ยวอันนี้ให้หนูถือก่อน
ชุชะชุชะอะไรวะ ทำไมมันไม่มาเอากี้
ถือเองเลยมัน ไปอ่ะป้า
ดูที่ของดูที่ของ
ป้าไปไหนอ่ะ
ไปเอา นี่
ตั้ง
มี500เลยเหรอ
เอาทำแบบ
500 บาท
จุกอ่ะ
หมดแล้วนี่
ยังได้
ไป
อ้าวทำดีๆลูก
ฮะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปสะสมแต้มกันไป
เราขออันนี้เราขอถือ
ไป มาอยู่ที่ตั้นอ่ะตั้น
อันนี้
ไปสะสมดูคนเยอะต่อแถวก่อน
ไปตรงนู้นไหม
คนเยอะมันมีสองตู้ดิป้าตู้นู้นมีปะ
ตรง นู้น
ต่อแถวดิ
ตรงนี้ก็ได้
เราต้องต่อแถวก่อนนะคนเยอะคนเยอะมาก
ดึงอยู่บ้าง
ต่อแถวนี่ต่อแถว
หนูไม่ได้ดึงหนูถือ
มาคืนบัตรเรียบร้อยแล้ว มุมกล้องแย่มากทุกคน
อ่ะป๊า มามันทำเละ
หมดแล้วเนี่ย
เนี่ยป๊ามานั่นแหละใส่กระเป๋า
เราต้องเอา
ก็เละ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ป๊าถือดิ
เอาสแตมมาสะสม
สแตมไปใส่ตู้ในหนูกดไงหนูขอกดได้ไหมหนูจำเบอร์ป๊าป๊าได้
เราต่อแถวก่อนนะทุกคน
จุขวจุขว 这是。
จุจุ
เออตุ
เราก็ได้เยอะ
มาห้อยไปเลยนี่มาห้อยกันนี้
เยอะเหมือนกันนะเยอะเหมือนกัน
เยอะไหมล่ะเดี๋ยวรอก่อน
เราเรียนมีหลายอันมาก
ต่อแถว
ร้อนมาก รับโบนัส เล่นเกมฟรีแถม10 บาท30 บาท90 บาท200 บาท
ไป
有情况，有情况，有情况，有上有上，有光有光有光有有有光有光有光
ไปทำหน้าเลยเฮ้ย
有光有光有光有。มันจะได้อะไรกลับบ้านไปไหม
ไม่เอาแล้วเดี๋ยวค่อยมาแลกวันอื่นได้ไหม
หนูขอไปดูหน่อย
ได้ดูได้
เผื่อมีก็เลยเอา
ได้ แต่ว่าเหลือแต้มไม่เท่าไหร่
ถ้า
หมดแล้วกดแล้ว
เองนี่ ป้าใส่เบอร์เดี๋ยวก่อนให้ป้าใส่เบอร์โอเค
มาหนูใส่เอง 0
ไม่ถ่ายไม่ถ่าย
8 2
โอ้ยเก่งอ่ะ
โอเคดิ
นี่เหรอ
กดโอเค โอเคไปเลย next
ใส่สแตมป์ก่อน
เอาเหรอ ใส่สแตม โอเคเก่งมากวันนี้เก่งใหญ่แล้วนะ เอาหล่นแล้วลูก โอ้
นะฝากถือหน่อยอันนี้มันยาว อันนี้ยาว
ให้ป้าช่วยป้าช่วย
ป๊าป๊าถืออันนี้ไป
เอ โอ้
เดี๋ยวหนูเอาอันนี้ใส่
โอเคหนูปล่อยนะเดี๋ยวมันปล่อยเลย เดี๋ยวมันเจ็บมือ เอ้า ไอ้อ้วน
เฮ้ย หนูไม่กล้า
จับใกล้ๆมันจับไก่
ปล่อยปล่อยปล่อย โอเค
แม่จับใกล้ๆเลย
จับใกล้ๆแล้วปล่อยเลย
มันจะได้มั่นคง
เรียบร้อยไปกดเน็กเลย
มีเด็ด
ยืนยัน
มีเท่าไหร่ตอนนี้
ยืนยันไปก่อนเลย
มีเท่าไหร่
เน็ก โอเค
เรามีเท่าไหร่
ไปเราเรียบร้อยแล้ว
เรามีเท่าไหร่อ่ะ ประมาณเรามีเท่าไหร่
ไม่รู้ 7,000 กว่าไงเมื่อกี้
7,000
มาโอเค
เพิ่มมา1,000เป็น 8,000
ปิดคลิปให้หน่อยปิดคลิปให้หน่อย
สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน
บ๊ายบาย
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยบ๊ายบาย
โอเค